นะคะทุกท่านนะคะเข้าสู่งานสัมมนานะคะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตกำไรด้วย TPM ค่ะ ซึ่งสำหรับช่วงนี้นะคะเป็น Product Showcase ค่ะ เราจะเริ่มต้นนะคะจากบูธแรกบริเวณด้านนอกนั่นเองค่ะสำหรับบูธแรกนะคะขอแนะนำนะคะในส่วนของบริษัท TSS ค่ะไทย Support Solution ค่ะ มีมากกว่า Solution ที่คุณต้องการ More than Solution ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็ได้นำนะคะ product นะคะหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ มาแนะนำนะคะให้กับทุกท่าน เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะว่ามี product อะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ TSS นะครับเราเป็นหนึ่งในผู้นำเข้า ระบบ Pipe System หรือ Pipe Hydraulic System นะครับมาในประเทศไทยนะครับความหลากหลายของระบบ Pipe Hydraulic System ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเคยเห็นในโรงงานท่านอยู่แล้วนะครับว่ามันอาจจะเป็น table มันอาจจะเป็น shooter มันอาจจะเป็น cart ที่อยู่ในโรงงานนะครับวันนี้เรามีโอกาสมานำเสนอนะครับระบบที่มากกว่าความเป็น Pipe and Joist System นะครับระบบ Pipe and Joist System เรา เอามาควบคู่กับ การทำ Karokui Kaizen หลายๆคนคงคุ้นเคยกับคำนี้ Karokui Kaizen หรือบางที่เรียกว่าระบบ unplug ระบบอัตโนมัติที่ลดการใช้ระบบไฟฟ้า ลงเพื่อตอบสนองกับ ระบบ Energy Conservation และ Energy Saving ซึ่งกำลังมาในปัจจุบันนะครับหลายๆโรงงานได้implement ระบบนี้ หลายๆโรงงานได้พยายามผลักดันกับระบบนี้เข้าไป การใช้ gravity load การใช้ในเรื่องของ weight ในเรื่องของ flow ในเรื่องของ convey โดยใช้ load ของ ตัวชิ้นงานเองมาเป็น ขับเคลื่อนโดยตัดเซนเซอร์ตัด actuator ตัดกระบอกสูบตัดกระบอกลมที่หลายๆคนคุ้นเคยออกไป เพื่อลดพลังงานการใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ ไทย Support Solution พยายามผลักดันเรื่องนี้เพื่อให้เกิดขึ้นกับภายในหลายๆโรงงานวันนี้มีตัวอย่างหลายๆตัวอย่างที่เอามาแนะนำ เป็นการแชร์เทคโนโลยี ละกันนะครับ หลายๆโรงงานที่พยายามใช้เรื่องของ Energy Conservation Energy Saving โดยการใช้ Gravity Load การใช้ ลักษณะทางกายภาพของ ชิ้นงานลักษณะทางกายภาพของ วัสดุ เพื่อ ทำให้ชิ้นงานเคลื่อนที่ไปได้ material transfer โดยปราศจากการใช้พลังงานไฟฟ้า เราคำนึงถึงเรื่องนี้แล้ว เราเข้ามาเป็นเพื่อนกับ พี่น้องในอุตสาหกรรมทุกคนเพื่อช่วยในการออกแบบช่วยในการให้คำแนะนำเดิมและโรงงานผมเชื่อว่ามีหลายๆท่านใช้กับระบบนี้อยู่แล้วนะครับแต่มันทำได้มากกว่านั้น นะครับในเรื่องของ Karokui Kaizen นะครับ ตัวนี้เรามีโน้ตฮาวที่สามารถที่ถ่ายทอดให้กับทุกท่านได้เห็นแบบต้นแบบตัวอย่างเพื่อให้หลาย ๆ ท่านได้นำ implement ใช้ในโรงงานท่านเอง โต๊ะทำงานหลาย ๆ ท่านเคยใช้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสแตนเลสเชื่อมเหล็กเชื่อมปูไม้อัด ซึ่งความคุ้นเคยวันนี้เอาความแตกต่างของโต๊ะทำงานที่ใช้ระบบ Pipe and Joist วันหนึ่งพนักงานของท่าน สูงขึ้นเตี้ยลงเรามีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ช่วยให้เรื่องของ ergonomic ของพวกท่านไม่มีปัญหา นะครับหลายคนเคยมีปัญหาทาง safety ทาง environment หรือทาง EOHS ซึ่งบอกว่าโต๊ะทำงานไม่เหมาะสมเลย ยืนแล้วพนักงานปวดหลัง หลายๆเทคโนโลยีของเรา ง่ายๆ simple simple แต่บอกว่าตอบโจทย์ความสูงระดับการงานหรือความสูงระดับมาตรฐานคนไทยน้องทำงานกันยังไงให้ไม่เกิดปัญหานะครับ รถเข็นในโรงงานซึ่งเดิมเคยใช้เป็นในลักษณะของงาน fabrication งานเหล็กเชื่อมวันดีคืนดี part ในโรงงานท่านเปลี่ยน sizing เปลี่ยน เราใช้ประแจตัวเดียวในการปรับมันเพื่อให้เหมาะสมกับการทำงานของท่านเราทำยังไง Pipe and Joist System ตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับ พื้นที่ในโรงงานบางที่ถูกปูไม้อัดไปแล้วมีปัญหา ฝนตกหน้าฝนแบบนี้มีความชื้นมีเชื้อราเกิดขึ้นบางโรงงานมีปัญหาถึงกระทั่ง contaminate ติดเชื้อในโรงงานในระดับอุตสาหกรรมอาหารนะครับ Pipe and Joist System เรามีทั้ง Ivory Pipe ซึ่งเป็นเหล็กเคลือบ coating ด้วย ABS และ Stainless Pipe ซึ่งตอบโจทย์ตรงนี้ บางท่านทำงานในบริษัทที่ เป็นอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในลักษณะของบริษัท clean room solution ของเราตอบโจทย์สำหรับ clean room ได้ 100% ตั้งแต่ล้อตั้งแต่ material ในการโครงสร้าง material ในการปูพื้นที่เป็น ESD รวมถึงพลาสติก บางคนบอกว่ามันคือไม้อัดไม่ใช่วันนี้เราเอาพลาสติกอัดซึ่งอนุญาตให้ใช้ในโรงงานอิเล็กทรอนิกส์เข้ามา coat บนด้วย ESD Table Mat การลื่น สามารถนำประจุไฟฟ้าถ่ายเทบนพื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับวันนี้ทางไทย Support Solution ขอฝากเอาไว้ในเรื่องของ Pipe and Joist System บูธเราอยู่บูธแรกทางด้านนอกมีข้อสงสัยมีข้อ ต้องการคำแนะนำประการใดเราพร้อมที่จะช่วยทุกคนเต็มที่ขอบคุณครับ
ค่ะผ่านลงไปแล้วนะคะกับบูธแรกนะคะกับ TSN นะคะ Thai Support Solution ค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจ product นะคะจาก TSS ก็สามารถมาติ ติดต่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่ได้ค่ะ มีมากกว่า solution ที่คุณต้องการ More than solution ค่ะถัดมานะคะกับบริษัทที่2นะคะสำหรับด้านนี้นั่นเองนะคะเป็น PSC นะคะ Proshop Center ค่ะ ผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายนะคะเครื่องมือทำความสะอาดอันดับหนึ่งของโลกค่ะ แล้วก็นะคะยังเป็นนะคะ Kärcher นะคะ Kärcher ค่ะเครื่องมือที่มืออาชีพเลือกใช้กันค่ะ วันนี้เราจะมาดูว่านะคะมี product อะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Proshop Center นำ Product อะไรมาให้ผู้สัมมนาได้ชมกันบ้างคะ
ค่ะจากบริษัท Proshop Center นะคะ วันนี้เรามี สินค้าตัวใหม่ของ Kärcher นะคะ ซึ่งจากปกตินะคะ จะเป็นสีเหลืองดำนะคะ ตอนนี้ทาง Kärcher ได้เปลี่ยนจากสีเหลืองดำเป็นสีเทาดำนั่นก็คือ ตัวนี้เป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะคะ เป็นรุ่น HD 5/12C เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ แล้วก็จะมาเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นเครื่องพ่นไอร้อนรุ่น SV 1905 ค่ะ ต่อมาเลยนะคะ เป็นเครื่อง ซักพรม รุ่น Pussy 10/1 ค่ะ แล้วก็เชิญด้านนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็น เครื่องขัดพื้น อัตโนมัติ แล้วก็เป็นเครื่อง กวาดพื้น ระบบแมนนวล ตัวนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นดูดน้ำที่ใช้ภายในบ้าน เป็นเครื่องดูดฝุ่นดูดน้ำเหมือนกันค่ะ ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ แล้วก็ ด้านนี้เป็นเครื่องฉีดน้ำร้อนน้ำเย็นรุ่น HBS 6/14C เครื่องฉีดน้ำร้อนเครื่องฉีดโทษค่ะ เป็นเครื่องฉีดน้ำเย็นใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม เป็นเครื่องฉีด เครื่องพ่นไอร้อนค่ะ ค่ะสำหรับ Proshop Center นะคะ ก็ขอฝาก product ของ Kärcher นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะผ่านไปแล้วนะคะกับ Proshop Center ค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายค่ะเครื่องมือทำความสะอาดนะคะอันดับหนึ่งของโลกนะคะก็สามารถมาชมได้นะคะกับ Kärcher บูธที่ 2 บริเวณด้านนอกค่ะ เดี๋ยวเราต่อไปนะคะที่บูธแรกนะคะ TSS เพราะว่าวันนี้ค่ะ Thai Support Solution เขายังไม่หมดนะคะเพียงแค่นี้วันนี้ค่ะเขาก็นำมานะคะในส่วนของที่เป็น Product นะคะในส่วนที่ 2 ค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับนะคะ Product จาก TSS กันอีกหนึ่งรอบค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มี Product อะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
วันนี้นะคะก็ product ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้า นะคะก็จะเป็น product หลักๆอีก product หนึ่งของทางบริษัทของเรานะคะที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะก็จะเป็น Q-Cord ค่ะ Q-Cord จะเป็นเซนเซอร์เคเบิลนะคะที่ช่วยในการตรวจจับเซนเซอร์เป็นสายสำเร็จรูปค่ะ ดูข้างหน้าของเรานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น terminal ค่ะ เป็น accessory ในการ wiring ตู้ control ค่ะ จะมี relay terminal แล้วก็จะมีสายเคเบิลนะคะ ที่ช่วยในการ wiring ตู้ control ได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ ประโยชน์ของมันนะคะ ก็จะทำให้ดูสวยงามเรียบร้อย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คือประหยัดเวลาการ wiring สายตู้ control นะคะ ได้ดีมากเลยนะคะ คือไม่เกิน 5 วินาทีนะคะ ก็คือเสร็จนะคะก็ สินค้าของเรานะคะไอโอดีก็จะมี terminal นะคะ terminal relay มีสายเคเบิล I/O นะคะ คือสายเคเบิล I/O เนี่ยนะคะ ก็จะมีขนาดหลาย ๆ อย่างก็คือจะมี หลาย ๆ เมตรนะคะ ก็คือจะมี 1 เมตรขึ้นไป 2 เมตร 1.5 เมตร หรือว่า 10 เมตร 15 เมตรนะคะ terminal พวกนี้นะคะเป็นแล้วก็สายเคเบิล I/O เนี่ยค่ะ จะเป็นตัวรองรับเชื่อมกับ PLC นะคะ support PLC หลักๆของเรานะคะ ที่เรา support อยู่ก็คือจะเป็น PLC ของ Mitsu นะคะ ก็จะเป็นพวก Mitsu Q Series หรือ FX เนี้ยค่ะ ก็จะมี PLC ของ Omron แล้วก็ Panasonic หลักๆนะคะ ที่เราคอย support ตัวนี้เข้าไปเพื่อเชื่อมกับ PLC อะค่ะ ค่ะ สินค้าของทางเราก็ มีหลักๆก็มีตัวนี้ค่ะ ก็ช่วย
ท่านไหนสนใจนะคะก็สามารถมาติดต่อสอบถามนะคะกับเจ้าหน้าที่สาวสวยนะคะของ TSS ได้กับเครื่อง terminal ค่ะผ่านไปแล้วนะคะบริเวณด้านนอกถึง2บูธด้วยกันค่ะ ถัดมานะคะอีกหนึ่งบูธนะคะสุดท้ายสำหรับช่วง Product Showcase ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าวันนี้นะคะ TSM เขามี Product ที่น่าสนใจอะไรกันบ้างค่ะ กับบูธที่ 3 นะคะ TSM Thai Support Machinery ค่ะ Clear Cut Clear Code and More Profit ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจากที่เห็นนะคะก็มี Product นะคะหลากหลายเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปฟังเจ้าหน้าที่กันดีกว่าว่าวันนี้มี Product อะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่บูธของบริษัทไทยซัพพอร์ตเครื่องจักรกลนะคะ ของเรา product ของเรามีด้วยกันอยู่ทั้งหมด 5 process นะคะ ในลำดับแรกก็จะเป็นในเรื่องของการบริการ ซึ่งเราจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับท่านลูกค้าที่มองหาเกี่ยวกับเครื่องจักร CNC แก๊สพลาสมา water jet นะคะ เราก็ยินดีให้คำปรึกษาหรือคำแนะนำกับทางลูกค้าที่มองหาเครื่องจักรคุณภาพ สูงนะคะ ในส่วนที่ 2 ก็จะมีในเรื่องของการ retrofit คือซ่อมเครื่องนะคะสำหรับท่านลูกค้าที่ มีเครื่องแล้วไม่สามารถใช้งานได้ เราก็ยินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำในการ retrofit ซึ่ง ให้ในมา modify ให้ใช้ได้อีกนะคะ ในส่วนที่ 3 ก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องจักรใหม่ New Machine ซึ่งตัวนี้เราก็จะมีในเรื่องของตัวสิน product เข้ามา present ตัวนี้จะเป็นขนาด CNC mini นะคะ เราย่อส่วนสำหรับลูกค้าที่มีพื้นที่ขนาดเล็ก แล้วก็มีตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ขึ้นอยู่กับความต้องการของทางลูกค้า ตัวนี้เราก็ยินดีออกแบบให้เป็น made by order ก็ยินดีให้คำปรึกษาและบริการเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนที่ 4 เราจะมีในเรื่องของ spare part เกี่ยวกับเครื่องตัด ไม่ว่าจะเป็นหัวตัด consume cutting tip ต่างๆ เราก็มีบริการให้กับทางลูกค้าเช่นเดียวกัน ในส่วนสุดท้ายของเราจะเป็นในเรื่องของงานตัด ตัวนี้เราจะ support งานตัดตั้งแต่งานบางจนถึงงานหนาถึง 200 มิลนะคะ ซึ่ง สำหรับผิวงานตัดตัวนี้ ทางลูกค้าสามารถใช้งานได้เลยไม่ต้องเจียแต่ง ซึ่งจะลดขั้นตอน process การทำงานของลูกค้าลงทำให้ cost ของลูกค้าที่จะเพิ่มขึ้นน่ะก็ลดลงไปเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมอบในส่วนของกำไรให้กับทางลูกค้าด้วยเช่นเดียวกันสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องตัด CNC ทางเราก็ยินดีให้คำบริการให้บริการและคำปรึกษากับทางลูกค้านะคะ หรือสำหรับลูกค้าโซเชียลก็แวะชมที่หน้าแฟนเพจของเราได้ที่Facebook TSM Machine นะคะสำหรับเว็บไซต์ที่เข้าเยี่ยมชมก็จะเป็น www.thaisupport-m.co.th นะคะ เยี่ยมชมของ Company Profile ของเราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะกับเจ้าหน้าที่นะคะจาก TSM ค่ะ Thai Support Machinery Clear Cut Clear Cost and More Profit ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะสำหรับ TSM ค่ะเขาก็มีของรางวัลมาแจกกันด้วยสำหรับท่านไหนนะคะที่อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็ อาจจะ service ในพื้นที่ที่มีความมืดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ TSM นะคะเขาก็มีหมวกนะคะจากชี่หลิงค่ะจำนวนนะคะจำกัดท่านที่สนใจอยากจะได้รับของรางวัลนะคะ ก็สามารถมาติดต่อสอบถามข้อมูลรายละเอียดกันได้ อาจจะได้ของรางวัลกลับบ้านไปด้วย รวมถึงค่ะสำหรับด้านนี้เดี๋ยวกล้องแพนมาด้านนี้นะคะ แฟนหงส์ทั้งหลาย อยากจะได้หงส์กลับบ้าน วันนี้ค่ะจาก TSM นะคะเขาก็มีหงส์แดงแจกกันถึง 4 ตัวเลยทีเดียวค่ะ ใครอยากได้มาลุ้นกันร่วมตอบคำถามนะคะ ที่บูธของทาง TSM นะคะในช่วง หลังจากจบการสัมมนานั่นเองใครอยากได้หงส์แดงกลับบ้านนะคะ มีแค่ 4 ตัวเท่านั้นจำนวนจำกัดค่ะ ก็อย่าลืมนะคะมาติดต่อกันได้นะคะ ที่บูธของทาง TSM ค่ะ ซึ่งสำหรับช่วงนี้นะคะกับ Product Showcase ช่วงแรกนะคะ ก็ หมดเวลาแล้ว เพราะว่าด้านนอกมีแค่3บูธเท่านั้นค่ะ แต่ว่าช่วงบ่ายค่ะ Product Showcase ของเรานะคะจะเริ่มกันในช่วงเวลาประมาณบ่ายๆนั่นเองนะคะ อีก 6 บูธด้วยสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจกับ Product Showcase นะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามนะคะในรอบที่ 2 นั่นเองค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะก็เรียนเชิญนะคะผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านค่ะ รับประทานอาหารนะคะบริเวณห้องนะคะทางด้านซ้ายมือออกจากประตูมาค่ะ อยู่บริเวณซ้ายมือนะคะ ก็รับประทานอาหารนะคะ แล้วก็จากนั้นสามารถเดินติดต่อสอบถามนะคะกับเจ้าหน้าที่แต่ละบูธนะคะที่ท่านสนใจ รวมถึงนะคะสำหรับท่านไหนค่ะที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะกับจุดลงทะเบียนของเรา ในการร่วมลุ้นรางวัล Lucky Draw ในช่วงเวลาประมาณ4โมงครึ่งอย่าลืมค่ะกรอกชื่อที่อยู่นะคะรวมถึงเบอร์โทรศัพท์ของคุณให้ชัดเจนเรียบร้อยแล้วก็นำมาหย่อนกล่องนะคะรับชิ้นส่วนบริเวณจุดลงทะเบียนนะคะ ช่วงเช้านั่นเอง เพราะว่าคุณจะได้รับนะคะรางวัลกลับบ้านไปด้วยค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็เรียนเชิญนะคะผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านรับประทานอาหารได้ตามอัธยาศัยค่ะ
ค่ะก็หลังจากที่